ก่อนหน้าที่พระองค์นั้นเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ถูกจดจำและถูกขนานนามว่าลูกของมารีและโยเซฟ แต่พอพระองค์ตัดสินใจทิ้งชีวิตเก่าจุ่มลงไปในน้ำและมีชีวิตใหม่ พระองค์จึงเริ่มต้นทำราชกิจของพระบิดา พระวิญญาณจึงเต็มพระองค์ อาเมน พระองค์ก็เป็นพระบุตรอยู่แล้ว ทำไมพระองค์ต้องถูกเต็มด้วยพระวิญญาณและไม่ได้แค่เต็มนะครับพระวิญญาณทรงนำพระองค์พระเยซูไม่ได้นำพระวิญญาณแต่พระวิญญาณนำพระเยซู ผมถามหน่อยพระเยซูเป็นพระเยซูอ่ะทำไมต้องให้พระวิญญาณนำพระเยซูด้วยครับเพราะว่าพระเยซูได้สวมสภาพมนุษย์ ตอนที่พระเจ้าได้สวมสภาพมนุษย์พระองค์มีร่างกายและมีจิตใจ อาเมน โดยร่างกายและจิตใจของพระคริสต์ มีความจำกัด ถ้าพระองค์ใช้จิตใจและร่างกายของพระองค์ในการทำราชกิจพระองค์จะถูกจำกัดโดยเนื้อหนังที่พระองค์อยู่ภายใต้ เราอาจจะมองว่าพระคริสต์นั้นใช้สูตรโกงเกิดมานั้นโอ้โหทำการอัศจรรย์รู้ทุกอย่างแล้วตั้งแต่ตอนเป็นเด็กฟังให้ดีนะครับตอนพระเยซูเป็นเด็กพระองค์ต้องเรียนภาษาอาราเมกไหมครับ ต้องเรียนรู้วิธีการ ตัดไม้ไหมครับ พระองค์ต้องเรียนรู้วัฒนธรรมของคนยิวไหมครับ เพราะอะไรครับเพราะต่อให้วิญญาณของพระองค์เต็มเปี่ยมด้วยความรู้และความเข้าใจ แต่ถ้าพระองค์ถูกจำกัดด้วยจิตใจและโซลที่ไม่รู้ภาษาฮีบรู พระองค์จะไม่สามารถประกาศกับคนฮีบรูได้ แปลว่าสมองจึงต้องพัฒนาเรื่องระบบของภาษาและวัฒนธรรมเพื่อคุณจะได้สามารถประกาศกับคนในวัฒนธรรมนั้นได้ ยกตัวอย่างให้ฟัง สมมุติว่าถ้าผมเอาอาจารย์หมิงไปใส่ไว้ที่ประเทศรัสเซียหมิงไปยืนถือไมค์เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกพระเยซูเป็นทางเดียวคนรัสเซียงงพูดอะไรวะ แม้ว่าวิญญาณหมิงเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์อยากจะพูดเรื่องข่าวประเสริฐแต่คนรัสเซียไม่สามารถเข้าใจได้เพราะถ้าหมิงจะประกาศให้คนรัสเซียเข้าใจได้หมิงต้องไปเรียนภาษารัสเซียก่อน แปลว่าจิตใจต้องทำงาน alignment กับวิญญาณ คุณมีแต่วิญญาณแต่คุณปราศจากความรู้ไม่ได้ แปลว่าต่อให้พระคริสต์นั้นเป็นพระเจ้าพระองค์อยู่ในร่างกายหยิกพระองค์พระองค์ก็ร้องโอยครับ ไปดึงผมพระองค์ดึงหนวดพระองค์พระองค์ก็เจ็บครับถ้าพระองค์ไม่เจ็บแปลว่าการตรึงกางเขนเป็นสูตรโกง ตอนพระองค์อยู่บนไม้กางเขนพระองค์ให้เราดื่มน้ำหน่อยเราหิวพระองค์ก็หิว พระองค์ต้องบรรทมบนเรือพระองค์เหนื่อย แปลว่าพระองค์เหนื่อยเป็นหิวเป็นถ้าพระองค์หิวแล้วเจ็บแล้วเหนื่อยไม่เป็นแปลว่าพระองค์นั้นไม่ได้เจ็บจริงบนไม้กางเขนจริงไม่จริง แปลว่าพระองค์มีความจำกัดอยู่ในร่างกายและอยู่ในจิตใจที่อยู่ในเนื้อสมองและอยู่ในจิตใจของพระองค์ ฉะนั้นพระองค์เองจึงจำเป็นที่จะต้อง เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และให้พระวิญญาณเป็นผู้นำพระองค์ เพราะโดยเยซูที่เป็นพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความจำกัดอยู่ในเนื้อหนังของมนุษย์จึงต้องให้วิญญาณของพระเจ้าเป็นผู้นำเพื่อพระวิญญาณลงมาและเป็นผู้นำเยซูพระเยซูจึงสามารถทำตามที่พระบิดา อยากที่จะทำได้ พระองค์จึงบอกว่าพระองค์ไม่ได้ทำลำพังแต่ทำด้วยกันกับพระบิดาพระองค์เห็นพระบิดาทำก่อนพระองค์จึงทำพระองค์เห็นได้ไงครับพระวิญญาณเปิดเผยกับพระองค์เห็น ใครที่เข้าใจให้บอกว่าอาเมน หากท่านอยากมีเชื้อสายเหมือนที่พ่อแม่ท่านเป็น ท่านทำตามเนื้อหนังของท่านเลยครับเดี๋ยวท่านจะเป็นเหมือนพ่อแม่ท่านเองโดยที่ท่านไม่ต้องพยายาม นำทัพไม่ต้องพยายามใจร้อนครับได้ใครมาไม่รู้ จริงๆแต่ว่าถ้าคุณอยากจะทำตามในฐานะลูกของพระเจ้าคุณตามเนื้อหนังไม่ได้คุณต้องตามเชื้อของพระเจ้าคือวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะขนาดเยซูชาวนาซาเรตลงมาในฐานะพระบุตรยังคงทำตามพระวิญญาณเพื่อสำแดงการเป็นลูกที่รักของพระเจ้า ฉะนั้นพระวิญญาณจึงนำพระองค์ไปและให้ทำตามสิ่งที่ พระบิดาอยากทำ